สวัสดีครับ ตอนนี้ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ไร่ฝนเทียม วันนี้เพอเอิญหมูอ้วนเจนไม่มานะครับ คุณแม่นะครับ วันนี้คุณแม่ไม่มา เชิญเชิญดูกันในทางนะครับสวัสดีครับ
ก็
โอ้หนาว
ยังไงก็แนะนำนะครับรถที่จะมา ก็ขอให้เช็คความพร้อมสักนิดนึงนะครับก่อนที่จะมา
เออ
เพราะว่ารถต่ำๆผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้มานะครับเพราะรถโหลดรถแต่งอ่ะ
เออฮะ
เพราะว่าหินมันเยอะมากไอ้ ช่วงต่ำๆอ่ะ
เกียร์คงยังไม่ไหม้ก่อนนะ โอ้ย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  โอ้โอ้โอ้
ก็บรรยากาศก็ก็
โอ้โอเค
แจ่มใสดีครับไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเจอฝนไหม
เราดูจากเมฆแล้วนะเมื่อก่อนไม่มีโอกาสเจอฝนดูดิ
ใช่ จะมีสมาชิกมากลางกับเราหรือเปล่าเพราะว่าวันนี้เรามาวันธรรมดาครับ
เมฆโป๊ะ แต่เขาเห็นว่าปานกลางใช่ไหมคนที่อยู่อ่ะ
ปานกลาง ตอนนี้ก็เช็คมากับทางไล่ทางเพจก็ ปานกลางครับ
บอกปานกลาง
มีเพื่อนแล้วแหละคิดว่า
เยอะด้วย
แต่ยังไงก็ผมก็ขอ ฝากอีกสักนิดนะครับเรื่องรถที่จะมา ให้เช็คความพร้อมยางลมดีๆ สักหน่อย รถเก๋งก็ขึ้นได้อยู่ครับผมว่านะแต่ต้องใจเย็นๆสักหน่อยนึง ถึงแล้วนะครับไร่ฝนเทียมครับ กำลังจะลงของกันเลยครับ เราเลือกตรงนี้ ใต้ต้นไม้ พี่เปาเริ่มละ เรียนยังเรียนออนไลน์อยู่ตอนนี้ ก็มีหลายๆกลุ่มครับมาปิกนิกกันที่นี่ เป็นไงครับลูกโอเคไหม
โอเคครับ
โอเคครับคิดถึงแม่ไหมเนี่ยทริปแบบเนี้ย ไม่คิดถึงเหรอ บรรยากาศนะครับ ขออย่างเดียวอย่าเจอฝน ไปครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกางเต็นท์กันดีกว่าครับ เอาของลงกางเต็นท์ทำกับข้าวกินกันสองพ่อลูก อุปกรณ์สมอของเรารอบนี้นะครับ น่าจะลมน่าจะแรง ผมก็ต้องใช้ หนักๆหน่อยนึง เผื่อไม่ให้ลมกลางคืนครับผมดูทรงแล้วหน้ากลางคืนหน้าลมจะมีลมแรงแหละ โอเคครับเดี๋ยวไปกางกันต่อ
เสียงอะไรอ่ะพ่อก่อน
เสียงจิ้งหรีด
ดังดัง
อืม
โค้งพวกนี้คือโค้งมาให้แบบไหม ที่เราเคยมีโค้งขายไม่ใช่เหรอพวกก่อน
อืม
อะ
อืม ที่ไร่ฝนเทียมนะครับ ถ้ากรณีที่ลูกค้ารถติดลมหรือว่ารถติดนะครับ เราเขาก็จะมีบริการให้เลยครับ จะช่วยครับแกดีมากครับ พูดถึง เขาโอเคอยู่ครับ รถติดรถอะไรมีรถไถขึ้นช่วยรถแทรกเตอร์ขึ้นช่วย หรือว่ารถที่ขึ้นไม่ไหว ก็ลากขึ้นมาได้นะครับ ถ้า พี่ๆน้าๆทุกท่านที่จะมาไล่ฝนเทียมนะครับ ขึ้นได้แล้วนะครับ รถติดครับ มันเป็นหินอยู่ข้างใต้ครับเวลาสมมติว่ารถเราต่ำใช่ไหม รถติดใต้คาน ก็เลยออกไม่ได้ครับ
ไปครับไปดูบรรยากาศรอบๆบริเวณที่ไร่ฝนเทียมครับ บรรยากาศจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมุมสูงให้ดูนะครับ
เมนูยามเย็นครับสำหรับสองพ่อลูก ก็ขาดไม่ได้ก็ไม่หมูกระทะก็ จิ้มจุ่มครับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับจิ้มจุ่ม ทำเอง ง่ายๆครับ บรรยากาศนะครับที่ไร่ ฝนเทียมครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ เราก็จะต้องกินข้าวแล้วแหละเพราะว่า อีกฝั่งของเขา ก็ฝนมาแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะกินได้อีกนานไหม โอเคครับไป ทำกับข้าวกัน วันนี้น้ำจิ้มเหมือนเดิมครับ ซื้อกลับมาจาก ภูทับเบิก
พ่อสั่งทำไมละ
สามชั้นเหมือนเดิม คนชอบกินสามชั้นเนาะ
อืม
เป็นไงลูกน้ำจิ้มกินได้ไหม อืม อร่อยเปล่า นี่มีนี่ด้านหน้า น้ำจิ้มให้เดี๋ยว คนคนก่อนก็ได้ ผักน้อยๆแม่ไม่อยู่ <laughs> แม่มาด้วยก็ผักน้อยๆไปกัน
สิบวิอะสุกพอดี
กี่วิ
สิบวิ
เดี๋ยว
โอ้โหก็แข่งการกินชาบูคือสิบวิ ห้ามกินมากกว่าสิบวิ
ทำไมอ่ะ
ห่อหมูของ
มันจะอิ่ม อืม ซุปอร่อย ชิมผักก่อนนะสักคำ
อืมผัก
นี่ไง
เดี๋ยวไม่เปื่อย
อืมอืมเปื่อยเลย โอ้ย
ถ้าจะกินผักเขาว่าเขาว่าเราต้องกินผักมาทีหลังพวกก่อน
อืม
ถึงมันจะเปื่อยนุ่ม
ทำชั้นล่ะเปื่อยยัง นี่ไม่ได้ซื้ออาหารทะเลมาเลยเนาะ นี่แต่หมู
ซื้อมาทำไม ซื้อมาทำไม
เอ้าเผื่ออยากกินแล้ว
ทำไมพวกมันซื้อเนื้อมาหรอ
อืม
เนาะ
ยุคประหยัดประหยัดลูกกินแค่ถูกๆเย็ก นี่ก็พอแล้ว
หมายถึงว่าซื้อเนื้อวัวธรรมดาธรรมดามาก็ได้
อืม อืม อืมคือหมูเผ็ด
เผ็ดนี่แหละอร่อยดี
อืม
ขี้มูกไหลปัดน่ะเนาะ
ซิดซาดเลย
ทะเลาะกับหมูก่อนนะมึง
อืม เผ็ดดีเออ เดี๋ยวไอ้ก็ฮอก่อนไอ้ก็ฮอล้างคอสักหน่อย
สิบอื้อหือ อื้อหือ อืม
แข็งหมดมีผักเด้อ
ฮะ
มีผักไม่ให้โอ้อีกลูก
อืม เราจะบอกมาทำไม
อาย
จะบอกทำไมทำไมเพราะเราไม่กินผักกันอยู่แล้ว ไม่ใช่
น้ำเส้นเหรอโอ้ยคิดถึงแม่เลยเนาะเพราะว่าแม่ชอบกินวุ้นเส้นใช่ไหม นึกถึงแม่เลย
จำจำกี่วิพอ ถ้ากินแข็งต้องกินเส้นแบบสามสิบวิ
มีแรงมีแรง
ช่องขายดีฮะ มิสซูรี่ลี่ลี่
กินข้าวเลยลูก
ฝนมาละ อ่าน้องแบบเบา
ยามเย็นนะครับที่ไร่ฝนเทียม เตรียมยากันยุงมาด้วยนะครับยุงเยอะหน่อยนึง
ๆยุงเยอะหน่อยนะครับ
ก็ยังไงก็เตรียมยากันยุงมาด้วยครับที่นี่ บรรยากาศก็ดีครับฝนไม่ตกครับ เราก็กินข้าวกันปะ
มาอีกสิ
เฮ้ยแก๊สหมดเหรอ
ยัง คือว่าคือว่าไปดูตลอด
เหรอ
โอ้โอ้พ่อกินสามชั้นพ่อไป
กัดยุงกัดเหรอ กัดเยอะมาก
ดูสิ
ไหวไหมล่ะ กินในเต็นท์ไหมล่ะ
ก็ก็เหลือชิ้นเดียวแล้ว
เหรอ
ดูดิ ก็ไม่อยากให้กินแค่หนึ่งแพ็คไม่ใช่เหรอ
กินได้ไปเลยกินเถอะ
อืม
ปวดท้องปวดอะไรบอกพ่อนะลูกเดี๋ยวจะพาไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวไปแปรงปงแปรงฟันอาบน้ำในกันพ่อจะอาบน้ำ
ไม่ไปไม่อาบน้ำมามา
ไปไปอาบด้วยกันนะพ่อก็ไป
ไอ้คำสุดท้ายละเข้าเต็นท์เลย
ไม่ไหวไง
อือฮึ
ทำไมยุ่งเนี่ย
ใช่
ยุงเยอะใช่ไหม
อือฮึ ลมไม่สีลม
อืม ลมจ๋ามาเถอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่สะพานลำตะคองเมื่อก่อนไม่เห็นแพไหม
ใช่เหรอ
ใช่
เขาบอกเหรอ
แพนั้นจำได้
เนี่ย
ของต้นทางด่วนนี้ลืมเหรอ
อ๋อตรงทางด่วนกรุงเทพโคราชเหรอ
อือฮึ
ตอนนี้ สี่ทุ่มแล้วนะครับ พี่เปาก็เข้านอนแล้ว ผมก็เก็บของ เก็บขยะ พร้อมที่จะเข้านอนแล้วครับ ก็ พรุ่งนี้ตื่นมาก็ น่าจะมี หมอกหรือมีหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ครึ้มมาเลยครับ นี่ฝน
โอ้ กดทุกบานเลยแล้วกัน
ก็อากาศก็ ลมเย็นสบายครับ ร้อนอบอ้าวนิดหน่อย ก็พอนอนได้ครับ ก็ฝันดีครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ แล้วพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่นะครับ ช่วงเช้า สวัสดีตอนหกโมงเช้านะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังขึ้น อากาศเมื่อคืนก็ลมเย็นสบายครับ บรรยากาศนะครับที่ไร่ฝนเทียมนะครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นฝั่งนี้นะครับ เป็นเวลาหกโมงเช้านะครับ ไปครับ ไปหา ไปทำกับข้าวกินกันดีกว่าครับ ว่าวันนี้ตอนเช้าจะจะทำอะไรให้ลูกกินดี ไปครับ เมนูง่ายๆ มาม่าแล้วกัน มาสอง มาสองคนก็ต้องแบบนี้แหละครับ มีนมในถังนะลูก
เดี๋ยวกิน บอกกันว่าสามหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าทีแล้วเนี่ย อือหือปลาไหล ปิงทะเลชัดๆพวกก่อน
เอาทิ้ง
พวกพวกแกะซะเป็นปิงทะเลเลยเหรอ
อืม
น่ากลัว เมื่อก่อนนะเมื่อคืนนี้ ของเราลืมอะไร ของของของเราลืมแปรงฟัน ปิงทะเลตัวนู้นฮะว่าแต่ตัวเล็กกว่ายาวกว่าด้วย ออกมาแล้วสอนให้น้อยหน่อย
อืม
สองทองแค่นี้
อืม
อะไร
มาม่าเกาหลี
ของไทยมากกว่าเนี่ย
ของไทยเหรอครับอันนี้โอเคเหรอ
โอเคเลยโอเคของมาม่าไง
แล้วก็มีหมูเอ้ยหมูหวานแม่แก
ไม่เอาว่าจะเปิดพึ่ง
ผึ้งไม่มาแล้วหมูอะไรมีผึ้งผึ้งมากินหมูผมก็เคยเห็น เอากิน เอาโต๊ะมา
เอาว่าแต่ว่ากระเป๋า
อืม เรามันตัวเล็ก
ตัวเล็กด้วย
ตัวเล็กแต่ของเรามันใช้งานดี
อืม บอกนะมา บอกนะมินิมันออกมาอีกรุ่นหนึ่งมันราคาถูกแต่ว่ามันไม่ดีเท่ากันถูกไหม
เย็นไว้ไวเนาะ
อืม เผ็ดเหรอ
อืม
เห็นเผ็ดเลย
อืมแล้วว่าไป
ไปครับไปดูห้องน้ำที่นี่กันครับว่าจะเป็นยังไง ลานตรงนี้เพิ่งเปิดใหม่ครับไม่นานมาก เพิ่งกำลังสร้างแล้วก็กำลังพัฒนานะครับ ลุงแกบอก กำลังพัฒนา ที่นี่ นี่กำลังสร้างใหม่นะครับคุณลุงแกบอกว่าห้องน้ำที่นี่กำลังสร้างมาอีกสองสามห้อง กำลังพัฒนาครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น มีห้องสองมีสองห้องนะครับ ซ้ายขวา อาบน้ำ กับ นั่งยองนะครับสามารถเข้าได้ครับ ยังไงพี่ๆน้าๆทุกท่านมาก็ แวะมาได้ครับที่ ไร่ฝนเทียมนะครับสระบุรีนะครับ ทริปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไปครับกลับบ้านกัน อี พี หน้าเราจะไปไหนต่อโปรดติดตามตอนต่อไปครับ พี่เปาขึ้นรถแล้วครับพร้อมที่จะเรียนออนไลน์แล้ว โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับขอบคุณนะครับที่รับชม ยังไงก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา ขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ